ความเคลื่อนไหวการปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.แพทองธาร2ล่าสุดมีรายงานว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเตรียมนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าภายในวันนี้ค่ะแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลระบุว่านายภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีแนวโน้มจะย้ายไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขณะที่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเว้นว่างไว้โดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมานั่งรักษาการในตำแหน่งนี้ค่ะท่ามกลางกระแสเปลี่ยนแปลงมีความเป็นไปได้สูงว่านายสุชาติตันเจริญจะถูกเสนอชื่อให้รับตำแหน่งรองประธานสภาแทนที่นายภารดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองพรรคภูมิใจไทยที่ได้ลาออกไปก่อนหน้านี้ทั้งนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่านายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจหลานชายนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเตรียมนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานขณะที่นายสุชาติชมกลิ่นหัวหน้ากลุ่ม18สสพรรครวมไทยสร้างชาติย้ายจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามท.3ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN